กราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาส ท่านประธานที่เคารพครับ ข้อเท็จจริงและปัญหาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะใช้โอกาส ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 บอกกล่าวผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะญัตตินี้ เราตั้งประเด็นว่า ปัญหาที่เกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจและ วิกฤตทางการเมือง หลังจากการอภิปราย ถ้าท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ได้เห็นความสำคัญและตัดสินใจแก้ปัญหา นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเราที่อยากจะเห็นว่า ประเทศชาติจะพ้นวิกฤต ชีวิต นักเรียนนักศึกษาจะพ้นภัย ท่านประธานครับ ปัญหาคือทุกข์ครับ ทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้น มันคือปัญหา ผมจะยกตัวอย่างแค่3ปัญหานั่นเองครับมีเวลามีน้อยมาก เพื่อบอกกล่าวกับท่านประธานไปยังท่านนายกเพื่อนายกจะได้ตัดสินใจ ทุกข์ของพี่น้องประชาชนอันแรกสุดนะครับผมมี3เรื่องครับเรื่องที่1เป็นทุกข์ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ ในการเสียค่าโง่เรื่องเหมืองทองอัครา ทุกข์ที่2ครับ เงินภาษีอากรของเขา ที่จะต้องไปร่วมกันใช้เงินกู้400,000 ล้าน ที่เป็นเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม จะถูกนำไปใช้อย่างไม่เกิดคุณค่าและประสิทธิภาพ จากการต่อ อายุพรกฉุกเฉินของท่าน และทุกข์ที่3ครับเรื่องนี้ผมจะใช้เวลามากหน่อย เพราะถ้าผมไม่พูดนะครับเหตุการณ์ในวันที่19และ20จะเป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้นท่านประธานกรุณา ได้ติดตามผมไป ท่านประธานครับทุกข์ที่1ครับ ผมไปเร็วนะครับเรื่องค่าโง่เหมืองทองอัครา ผมฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับท่านรองนายกวิษณุเครืองามได้ตอบ คำถามของเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไปผมไม่ซ้ำประเด็นครับ ผมไม่ซ้ำประเด็น เพราะว่าผมเองติดตามเรื่องนี้มาตลอด ตั้งแต่มีการนำเข้าสู่อายุอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ที่คิงเกตเขาฟ้อง ราชอาณาจักรไทย มีการต่อสู้ข้อพิพาทเมื่อวันที่3ถึงวันที่12กุมภาพันธ์เมื่อต้นปี คาดการว่าภายในกุมภาพันธ์ปี64จะมีคำวินิจฉัยหรืออวอร์ดเขียนออกมาขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษท่านประธานครับ ฟังข่าว ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเป็นทุกข์เพราะอะไรครับ เพราะโอกาส ที่เราจะชนะคดีมีน้อยมาก เพราะเหตุของทุกข์นั้นมันเกิดจาก การที่ หัวหน้าคสช.ในสมัยนั้น ที่บอกว่าฉันไม่ใช่เป็นเจ้าที่อื่นของรัฐเนี่ยใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อำนาจตามกฎหมายที่ออกเอง ไป ปิดเหมืองทองของเขา ท่านรองนายกชี้แจงบอกว่าไม่ได้ปิด ไม่ได้ยุติ เป็นการ ปิดชั่วคราวไม่มีใครเถียงครับท่านประธานครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันคือข้อเท็จจริงก็คือว่าการใช้กฎหมายที่ไม่ผ่านรัฐสภาที่ไม่มีใครยอมรับในอาณาอารยประเทศเนี่ย ไปเวนคืนที่ท่านใช้คำว่าเวนคืนครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า expropriation ขออนุญาตท่านประธานครับ ไปยึดคืนครับไปยึดคืนเหมืองของเขาเป็นของรัฐซึ่งมันเป็นผิดข้อตกลงเรื่องทาฟต้าการค้าเสรีระหว่างไทยออสเตรเลียมันเป็นเหตุให้การฟ้อง สิ่งที่เราจะเสียค่าโง่มันเกิดจากการกระทำของบุคคลครับผมฟังท่านรองวิษณุได้ชี้แจงท่านบอกว่า ก็ค่าใช้จ่ายค่าทนายมันเป็นเรื่องธรรมดา รัฐบาลไหนก็ต้องเสียเราก็เคยเสียมาเยอะเราก็แพ้มาเยอะเรื่องการต่อสู้ในอนุญาโตตุลาการท่านประธานครับ ท่านรองวิษณุ ท่านพูดเหมือนว่าเงินนั้นเป็นเงินของท่าน มันเป็นเงินของประชาชนครับ ประชาชนภูมิใจครับ ต่อสู้เขาพระวิหารออกสตางค์คนละบาทคนละ50 ตังค์แพ้ก็ภูมิใจ มีส่วนร่วมจ่าย แต่เรื่องนี้เขาเองไม่มีส่วนร่วมรับรู้เลย ท่านไปใช้กฎหมายผิดประเภทไปปิดเหมืองไปยึดคืนเหมืองเขา ทำให้พี่น้องประชาชน ต้องมารับผิดชอบชดใช้แทน ตอนแรกท่านบอกว่าท่านจะรับผิดชอบเองคืนคำครับ บอก ไม่รับผิดชอบ ก็รอดูกันครับ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ผมผ่านไปเร็วๆนะครับขอสไลด์เลย ท่านประธานที่เคารพ ค่าชดเชยตรงนี้นะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น บอกว่าเราจะไม่เสียค่าโง่ แต่ เราจะเสียอะไรท่านประธานครับหนึ่งครับ ค่า ชดเชยค่าเรียกร้องตามข้ออ้างสิทธิ์ของเขา ท่านรองบอกว่ากี่หมื่นกี่แสนก็ว่าไปผมไม่อยากจะพูดถึงราคาครับเรื่องที่สองครับ เราเสนอให้เขาได้รับสัมปทานฟรีเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย เรื่องที่สามครับมันมีร่องรอยของการอนุญาตอาชญาบัตร พิเศษในการสำรวจ เหมืองแร่ทองคำและแร่เงิน อยู่ในขั้นตอนขออาชญาบัตรพิเศษคือการสำรวจแบบครบทุกเรื่อง ที่เพชรบูรณ์สไลด์ผ่านไปเลยครับ และก็ที่จันทบุรี ในอยู่ขั้นตอนการปิดประกาศชี้แจงบอกอยู่ในขั้นตอนปิดประกาศหลังจากนี้นะครับถ้าไม่มีการร้องคัดค้านก็จะอนุญาตให้สำรวจและก็ทำเหมืองนั่นหมายว่าเราจะเอาทรัพยากรธรรมชาติของพวกเรา ไปเสียค่าโง่อย่างนั้นเหรอครับ อันนี้คือปัญหาของพี่น้องประชาชนคือทุกข์ของพี่น้องประชาชนทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของบุคคลเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้ครับต้องหามีทางออก